ครับมาเบิ่งต้นทุเรียนสองปีครับ ตัดแต่งกิ่ง กระตุ้นยอดใหม่ได้แบบดีเลยครับ ออกมาทุกยอดเลยครับ ทุกงาเลย คันบ่ตัดมันก็สิบ่กระตุ้นยอดใหม่ครับ คันมีหลายยอดน้อยหลายก็ต้องตัดแต่งครับ กระตุ้นยอดใหม่ออกมา มันจั่งสิใหญ่ไวครับ ออกคู่ยอดคู่งาเลยครับ แล้วก็เร่งการเจริญเติบโตของงากับลำต้นนำครับ นะครับ ออกมาทุกยอดทุกงาเลยครับ กำลังมีหลายแล้วครับใกล้สิพอตัดแต่งอีกแล้ว คันบ่ตัดมันก็สิบ่ได้รับแสงครับ ต้นมันก็สิอ้ำ แสงแดดก็สิบ่ทั่วถึงครับ คันเราตัดออก มันก็สิกระตุ้นยอดใหม่แบบ เห็นได้ชัดเลยครับ ออกเบิดทุกยอดออกเบิดทุกงาเลยครับ ใกล้สิพอตัดอีกแล้วครับ ยอดกำลังหลาย ตัดบ่ทันได้ดนเลยครับ ตัด ไปประมาณสองเดือนครับ ตัดก็บ่ต้องจำแรงครับเฮ็ดเป็นตอกระดอไว้ แสงก็สิเข้าถึงทั่วลำต้นครับ อากาศก็ถ่ายเทดีครับ นะครับ วิธีตัด แต่งกิ่งง่าหมากทุเรียน กระตุ้นยอดใหม่ เร่งการเจริญเติบโตของลำต้นกับงาครับ เดี๋ยวงามเลยครับ ครับ คลิปนี้แค่นี้แหละครับ